เอาละสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผม PYCSRJ และแน่นอนคุณอยู่กับ Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm โฟร์ นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในวันที่ฝนตกเย็นสบายนะครับ อาจจะมีเสียงฝนแทรกบ้างไม่เป็นไรนะครับผม ถือว่าเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ กันไปนะครับ ฟังเคลิบเคลิ้มในยามหลับ เอาละ คางูยะเทพีคุ้มข้างภาคจบการอาละวาดของคางูยะมาถึงแล้วนะฮะ ไปดูกันเลย มาใกล้ๆจบแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องของ Ultimate Storm โฟร์ นะครับ ก็สนุกมากอ่าตอนนี้คางูยะก็ได้ลงกลืนกินสัตว์หางแล้ว เทพีคางูยะงูคุ้มคลั่ง กระโดดหลบได้นะครับ อุ้ย อ๋อ นี่ สงสัยต้องใช้ซูซาโนโอแล้วล่ะ นะ เฮ้ย นั่นคืออะไรอ่ะ อ่า ซูซาโนโอของอาจารย์คาคาชินั่นเอง
オビト、
ใช้เนตรสองข้างได้ก็ใช้ได้นะครับ
ありがとう。
ขอบใจมากนะโอบิโตะ
お前に借りたこの力で
พลังที่นายให้ยืมมา มันจะใช้ปกป้องพวกเขาเอง
あいつらを、世界を守る。
และโลกใบนี้ บินใส่ก่อนเลยนะครับผม โค่นคางยะซะ มา
この力、
จ้าเออ
明らかに違う。
หาพลังก่อนนะฮะ มาตัดหาง ตัดหาง อ๋อเขาค่อยๆตัดหางทิ้งนะครับผม
離れる。
เฮ้ย อะไร เฮ้ย อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
ああ、
ไป
だが目で追えないスピードではない。
โอ้โหเฮ้ย อะไรเนี่ย โดน โดน นี่โดน นี่โดนคามุยเหรอ คามุยตาสายฟ้า เออ
離れるか。
คามุยตาสายฟ้า เออ โอเคตัดขามันทิ้งได้นะครับผม
離れるか。
บนสัตว์หาง หลบทันนะครับ ตัดหาง ตัดขามันทิ้งไปเรื่อยๆ ตัดเออโอเค ตัดครบ จบไป เอาละ ได้ผลดีเลย เอาเฮ้ย มันเปิดเนตรแล้วว่ะ ไอสัตว์ประหลาดที่น่าเกลียดน่ากลัวนี่มันเหมือนกระต่ายนะครับผม เอออุ้ย โดน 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 ขมุตตาสายฟ้า โอ้โห โดนตบ นี่นะ เอาไปกิน พลังอัดเดี๋ยวที่ดวงตามันก็พอนะตอนนี้ ย่อ อ๋อ นั่นคือดาว นั่นคือดาวใจคามุยนั่นเอง ดาวใจคามุย นี่ไงดูดวะ อ๋อ โดน เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมเรื่องมันไม่ลดเลยวะ เฮ้ย เออ โอ้โหเฮ้ยเจ็บเจ็บเฮ้ย นี่แน่ตาแตกนี่สับสับ นี่เนี่ยสับดวงตาที่หน้าผากนะครับผม นี่ นี่เนี่ยไอ้กระต่ายน้อย เฮ้ยอ่าซูซาโนโอ อันนี้เป็นซูซาโนโอหรือว่าเป็นคาเทมิจิวะ คา คาเทมิจิซึ ตัด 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 เฮ้ย อ๋อเราเราหัวสัตว์หางนั่นเองมา ชาวนี้น่าจะทำการยิงบอลสัตว์หางได้ กระบุยเนจิไอ เอออันนี้น่าเป็นกี่หางนะสามหางปะ ไม่ใช่อันนี้น่าเป็นสี่หางห้าหางนะฮะผมผมจำไม่ได้เหมือนกัน อ่าเจ้าทรงโกคูนี่ เออ ทรงโกคูนี่น่าจะ สี่หาง ใช่ไหม สองไอ้สองหางเป็นแมว สามหางเป็นคล้ายๆเต่า เอ้ยหัวแล้ว อุ้ย โอ้โหโดนยิงอัด ขมุตะใส่ฟ้า
攻撃の手が
นี่
弱まってきているようだな。
เอ้ย อ่าไอ้นั่นสามหาง เจ็ดหางนะ หกหางมันหกหางมันคือไอ้ตัวไหนวะ ไอ้ตัวเจ็ดหางมันคือไอ้ตัวแมวปอบบินได้ไอ้เนี่ยสามหางแน่นอนมันเพราะเพราะว่ามันเป็นเต่า นี่ไง หัวแตกวะ อือหือ ไอ้นี่คือเจ็ดหางแน่นอนฮะที่ว่ามันบินได้แล้ว แล้วไอ้ตอนเกิดมามันเหมือนเป็นหนอนนะครับแล้วพอโตมามันกลายเป็นผีเสื้อ ไอ้นี่เจ็ดหางแน่นอน อันนี้น่าจะห้าหางใช่ไหมเฮ้ย ไป นี่แน่ซับ
ここで全てを使い果たしてもいい。
นี่แน่ซับ ตายครับผม
奴を止める。
เออ ร้อยหัวขาด สุดท้ายแล้ว เฮ้ย หนึ่งหางสองหางแล้วก็แปดหางแล้วเก้าหางนะครับผมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ผมซัดเก้าหางก่อนเลยแล้วกัน เอ้ยเอ้ย กุลามะ เออตัดหัวค่อยๆตัดไปทีละหัวนะ อันนี้คือแปดหางนั่นเอง ไอ้ นี่แน่แปดหางใช่ไหม นี่ใช้ดาบฟันฟัน นี่ นี่ เออมันชื่ออะไรคิวริวใช่ป่ะครับ เจ้าแปดหางของคิลเลอร์บี โอ้ยอะไรเฮ้ยอะไร ต้องจัดการเจ้าเจ้าหัวขโมยก่อนขโมยนิกกี้นี่แน่ นี่ อุ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น ขโมยตาไฟฟ้า นี่แน่ เออ โอ้ยเกือบโดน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 อันนี้ก็เป็นหนึ่งหางนะครับผม เจ้าตัวที่เราจับกลับไปเมื่อกี้คือสองหางนั่นเองเป็น เป็นเหมือนแมวนะถ้าผมจำไม่ผิดน่ารักน่ารัก เป็นเหมือนป้อมพลังเป็นแมว นี่แน่ทำลายหน้าสิบหางทั้งหมด ร้อย พุ่งเข้าไปตัด โอ้ขาด เอ้ยเอ้ย เอ้ย ขาดไปซะ เออคุณตาใส่ฟ้าเอ้ยเออ นี่นะชาร์จแล้วก็สับเข้าไปกลางหน้านะเออ เคลียร์เคลียร์โดยเหลือพลังชีวิตห้าสิบนั่นเอง อ่ากำลังคลุ้มคลั่งเลย โอ้ไม่ไหวฮะ
カカシ先生、
ใช้พลังเนตรมากเกินนะครับผม
大丈夫か？
ไหวไหมครับ ดูมาถึงที่จำกัดแล้วล่ะ
どうやら限界が近いようだ。
เยอะ
だが
แต่เจ้าแต่เจ้านั่นเองก็ถูกโจมตีมากขนาดนั้น
さすがのやつもあれだけダメージを与えれば。
เฮ้ย
何あれ。
เฮ้ยมันเป็นอะไรของมันเนี่ย อะไร
あれってば俺の後ろの玉か。
ลูกบอลนั้นแบบเดียวกับอยู่ข้างหลังฉันเลย
でも大きさが違いすぎる。
แต่ขนาดต่างกันลิบลับเลยนะ naruto
あれは。
น้ำน้ำมัน อ้าว
だ、
ดูเหมือนจะใช้พลังมากเยอะเกิน
大丈夫かい、母さん。
ไม่ ไม่เป็นไรนะครับคุณแม่เนาะเป็นห่วงเป็นใยนะฮะลูกจริงๆก็ไม่ใช่
もう俺の声は届いていない。
เสียงของเราส่งไปไม่ถึงแล้ว
まさか
ไม่นึกเลยว่าจะเห็นคุณแม่เป็นแบบนี้
こんな母さんを見ることになるとは。
わらわは
ข้าคือ ต้นกำเนิดแห่งจักระ
チャクラの祖。分散したチャクラどもなど。
ก็แค่จักระที่ถูกแบ่งออกมา
あ、何？
มันทำข้างบน
上だ。落下し始めたのか。
เริ่มตกลงมาแล้ว เรื่องนี้มันเป็นอะไรกับอุกกาบาตมากไหมวะ
チャクラを一つに、
รวมพลังเป็นหนึ่งเดียว รวมสัจจะเป็นหนึ่งเดียว
チャクラを一つに。
お前たちは死んで、
พวกแกจะตายและคุณแม่จะดูดกลืนเข้าไป
そして母さんに吸収されるんだ。それがお前たちに残された終わりの道。
นี่คือเส้นทางแห่งจุดจบที่หลงเหลือไว้ให้พวกแก เท่ากับว่า
つまるところ、忍びという
ประวัติศาสตร์ที่เรียกว่า ninja
歴史の終わりだ。
คราวจบสิ้นแล้วล่ะ
Naruto、
Naruto sazuke
sazuke、サクラ、
ซากุระ
奴の言う
คิดจะเดินทางไปบนทางจุดจบกับเจ้านั่นว่าไหม
終わりの道とやらを歩く気は？
これっぽっちも。
ไม่เลยค่ะ
当然だ。
แต่มันจะไปคิดงั้นเหรอ
忍びの歴史ってのはな、
ประวัติศาสตร์ ninja น่ะ
いろんな忍者の生き様と死に様が
เป็นวิถีและความตายของ ninja ทั้งหลาย
ずっとずっと続いてる。
ที่ดำเนินสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
すげえ重いもんだ。
หนักหนาและยิ่งใหญ่
てめえらが手出していいような、
เรื่องเล็กน้อยขนาดนี้
そんな軽いもんじゃねえぞ。
แกจะเข้ามายุ่งได้ตามอำเภอใจ
終わらせねえ。
ไม่ยอมให้จบแบบนี้หรอก
忍びの歴史は
ประวัติศาสตร์ ninja น่ะ
俺たちで守り抜く。
เราจะปกป้องไว้เองแต่ติไปโย
忍び風情が
อย่างแค่ ninja จะเห่าหอนยังไง
いくら吠えようが貴様らに未来はない。
พวกแกก็ไม่เหลืออนาคตแล้ว
消えよ。
หายไปซะ
これで最後だ。
นี่เป็นศึกสุดท้าย
やるぜ
ดูกันเลย
sazuke、
sazuke
さくらちゃん。
ซากุระจัง
うん。
行け。
ไปเลย อาทีมเจ็ดนะครับผม โคนขาโคนขาโคนขังยาซะ
小さなチャクラどもが
ได้ดีดอก
わらわを
นี่แด้ แดก
わらわをなめるな。
โอ้ ย นี่ไงไปกิน
でさっきを。ここまで来てひるむかよ。
โอ้โหเฮ้ย สิบแปดมาเทวาอะไรเมื่อกี้วะ
無駄だ。飛べ。残された時間は少ない。
วิ่งใส่ก่อนนะ นี่แหละดอก
攻めるわよ。
นี่ไปกิน
ああ、逃がさん。しぶとい。
ตบโอ้ยไม่โดนนะ
なかなか倒れねえ。
話す暇があったら奴を攻撃しろ。もう残された時間は少ないんだぞ。
เฮ้ย โอ้ย
ぶっ飛ばす。
เฮ้ยไม่โดน
飛べ。ぶっ飛ばす。
อันให้เต็มแรงอุ้ยไม่โดนเฮ้ย
飛べ。ぶっ飛ばす。
โอ้ยเวนดอกนี่บังอาจ เฮ้ย
飛べ。
บังอาจมากเลยดอก
無駄だ。
อาจจะกะ
逃がさん。
สี่เด้อ นี่เอาเข้าไปทีนึง
これで始末を。逃がさん。ぶっ飛ばす。こっちだってばよ。
เราใช้จะกะเต็มหมดนะฮะ
飛べ。
เอ้าโบเดียว โบต่อเนื่อง
ぶっ飛ばす。
อันนี้เต็มแรงไม่โดนเยอะ
こっちだってばよ。ぶっ飛ばす。
ไปที่เออ
甘い。
อะไรเต็มแรงเอายีดอก
無駄だ。
โอ้โหยูเวน
始末できる。
ขอก่อนเลยเออ ตามจังหวะฉันด้วยเหรอคุรามะ ดาวกระจายวงจักรนพเคราะห์สัตว์หาง ฟางใส่ไปเลยนะครับผม เป็นท่าที่ทำลายล้างโลกได้กันเลยทีเดียว โอเค
母さんがここまで。
ไม่ต้องทำถึงขนาดนี้
何なんだよお前たち。
เอาเฮ้ย
どこにこんな力を。
ปีศาจทมิฬดำ
てめえは俺たちを甘く見すぎなんだよ。
โอ้โหหลบทันหลบทันหลบทัน
忍びなめんじゃねえぞ。頑張って、急いで。
เออ
もう黒いのが目の前に。
พันปักษาดำทมิฬ
分かってる。頑張って。飛べ。
นี่แน่ คาทิมิเตจิอะไรนะ ไอ เทพสายฟ้า อืม
時間がねえ。もう攻めて攻めて攻めまくるしかねえってばよ。
ลุยแล้วนะเออไม่โดนเลย
これで始末。
อุ้ยหลบทัน แล้วจะไก่เต็มนะฮะ
さっさと呼べ。
เออเอาเยอะ มาดีครับ
無駄だ。
นี่เดี๋ยวนี้มันเกรียนจริง คือว่าเริ่มรู้ว่าเออน้ำแข็งเออน้ำแข็ง ลุยเลยนะเออ เออ
無駄だ。飛べ。
เออซัดให้โดนหนึ่งหมัด สวย เริ่มเข้าเงื่อนไขลับแล้วนะฮะ
貴様ら。
naruto、
มา
準備はいいな。
เอาตบผมแล้วใช่ไหม
ああ。
อ๋อ เอาดิ เริ่มสู้ไม่ไหวแล้วนะฮะ นี่สีขาว โอ้ย กระโดดหลบ อันนี้มันคือท่าอะไรเนี่ย ซากุระจัง sazuke นี่จานล่อนเลยนะครับผม หลบซ้าย หลบขวา เดี๋ยว วางอัดเข้าไปเลย โอเคฉากนี้ นี่ใช้เป็นกระบองคู่ อาจารย์ ลบอ่าหมัดของคุรามะนั่นเอง นี่ยิ้มชอบใจ เอ้ยดูซาดูโอ เอาละสู้ตายค่ะซัดลงมาข้างหน้า เออ แข้งโอ้โหสามทางประสาน ไม่รอดนะ เออ ไป เออเออ ไม่ไหวแล้วนะฮะ ศึกศึกสามทางนั่นเอง เสร็จฉันละ เออ
バカな。
บ้านนะ
このチャクラの祖であるわらわが
ข้าเป็นผู้ให้ต้นกำเนิด ninja เอ้ยจักระ
このような分散したチャクラどもに敗れるとは。
แต่ไม่พ่ายแพ้ต่อจักระที่ถูกแบ่งออกมาอย่างนี้เหรอ อ๋อ ทำการผนึกได้นะครับผม ทำให้เงื่อนไขลับเกิดขึ้นเสร็จแล้วนะครับอืมจะว่ายังไงดี
うーん、なんていうのかな。お前らの第一印象は
มันเกลียดพวกเธอชะมัด
嫌いだ。今のお前らは
พวกเธอในตอนนี้น่ะ
大好きだ。
รักมากเลยล่ะ
陸道。
หกวิถี ดาราสวรรค์ระเบิดพิภพ อ๋อทำการปิดผนึกคางูยะเอาไว้นะครับ <coughs> นี่ ทำการไม่รู้จะปิดผนึกไว้ไอ้ที่ไหนนะ บ้าเอ้ย สิบหางอ๋อ เป็นร่างจริงเป็นสิบหางแล้ว อ่าสัตว์หางหลุดออกมาได้นะครับผม ร่างของมาร่างของมาดาระนั่นเอง แต่โอบิโตะก็เรียบร้อยนะครับผมก็เสียชีวิตไปแล้ว คุรามะ
よう、クラマ。
ไงคุรามะ
ようやく自由の身か。
เป็นอิสระได้สักที
えらく時間かけやがって。
เสียเวลาไปเยอะชะมัดเลย
悪い。
โอที
でもこれで
แต่เท่านี้ก็
全部終わりだ。
ทุกอย่างก็จบแล้วล่ะ
って
เดี๋ยว
めでたしめでたしな雰囲気になってるけど、
บรรยากาศมันดูน่ายินดีอยู่หรอก แต่พวกเราจะกลับกันยังไงล่ะ
私たちってどうやって帰るのよ。
あ、
เออจริงด้วยสิ
そういえば。
安心しろ。
ไม่ต้องห่วง
このことに気づいた陸道の力で
พอพลังหกวิถีสัมผัสเรื่องนี้
え？
戻してもらえる。
พาพวกเรากลับไปเอง เหล่าครั้งนี้นะฮะ
四人とも無事なようだな。
ทั้งสี่คนปลอดภัยดีนะ
陸道のおじいちゃん、
ปู่หกวิถี
これってば。
ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
っていうか、なんでここにいるんだ？
あの精神空間で
ข้ายืมจักระของ ninja ทั้งสองจากมิติแห่งจิตมานิดหน่อย
二人のチャクラを少し借りていたのだ。
ทำให้มายังโลกนี้ได้ชั่วคราวน่ะ
その力を使い、しばし現世に戻らせてもらった。お前たちをここに戻す必要があったからな。
เราต้องพาพระเจ้ามาที่นี่ยังไงล่ะ
naruto、
Naruto
sazuke、
sazuke
そして桜とカカシ。よくぞ世界を救ってくれた。
แล้วก็ซากุระกับคาคาชิ เจ้าช่วยพระเจ้าช่วยโลกนี้เอาไว้
ここにいる誰一人欠けても
แต่ขาดใครคนใดคนหนึ่งไปคงไม่สามารถผนึกแม่ไว้แน่
母を封じることはできなかっただろう。特に
ยิ่งนารุโตะกับ
naruto にsazuke。
sazuke ถ้าไม่มีพลังพระเจ้าสองคน
お前たちが揃わなければ
อย่าว่าแต่ผนึกเลยแค่ต่อกรยังทำไม่ได้เลย
母を封じるどころか戦うことすらかなわなかった。
อ่า
これからも。
จากนี้ไป
おじいちゃん、
ปู่ทวดไม่ได้พูดอะไรมากกว่านี้แล้วล่ะ
それ以上は何も言わなくてもいいってばよ。
そうか。
งั้นเหรอ
よし。
ถ้าเช่นนั้น
では、
เรื่องหลังจากนี้พระเจ้าไปค้นจัดการ
これからのことはお前たちに任せることとし、
พวกข้าก็ได้เวลาที่ต้องไปแล้วล่ะ
わしたちはそろそろ去るとしよう。これより、
ข้าจะคลายคาถาสัพพเวสีคืนชีพนะ
江戸転生を下実する。共に戦ったものであっても、
ถึงแม้จะร่วมกันสู้มา แต่จะปล่อยต่อไปแบบนี้ก็ไม่ได้
いつまでもここに残すわけにはいかん。
光が。
แสงนั่น
先ほど
คำพูดของท่านเซียนเมื่อสักครู่
仙人様に言った言葉
ข้าเชื่อนะ
信じておるぞ。この葉隠れを
ฝากโคโนฮะ งาคุเระฝากโลก ninja ด้วย
忍界を頼む。
わしらがやるべきことはもう何もない。
ไม่มีสิ่งใดที่พวกเราควรยุ่งอีกแล้ว
猿の言うように、
ขอฝากทั้งหมดไว้คนรุ่นหลังอย่างที่ซารุว่าด้วยล่ะ
あとは後の者どもに託すとしよう。
マダラ。
มาดาระ
行くのか。
ต้องไปแล้วสินะ
ああ、
ฮะ
お前も
เราเองก็มาด้วยกัน
共にな。
結局、
สุดท้าย ความฝันของข้าก็แหลกสลาย
俺の夢はついえた。
ความฝันของเจ้ายังต้องดำเนินต่อ
お前の夢はつながっている。
急ぎすぎたな、
เจ้ารีบเกินไปมาดาระ
マダラ。
ไม่จำเป็นต้องพูดให้ความฝันจริงที่สมบูรณ์ตั้งแต่คนรุ่นเราหรอกนะ
俺たちの代で夢を完成させる必要はなかったのだ。いかに後ろをついてきて託せるものを育てるか、それが大切だった。いずれにせよ、俺たちはもう死ぬ。次はあっちで杯を交わすとしようぞ。
ยังคงเป็นเพื่อนกันตลอดนะครับผม
戦友としてな。
naruto。
父ちゃん。
消える前にお前に言っとかなきゃって思ったんだ。
ไอ้เชี่ยแม่งโดดไอ้เชี่ยตัวตัวขึ้นเร็วเกิน
誕生日おめでとう。
สุขสันต์วันเกิด
あ、 <laughs> えっと、サンキュー。
ほんの少しの間だったけど、お前が立派に成長してくれていること、よくわかった。クシナにいろいろ伝えておくよ。
お、俺ってば、ちゃんと飯食ってっから大丈夫だって言ってくれ。好き嫌いしねえでいろいろ食べてんだ。風呂もほぼ毎日入ってるし、たまに木の葉の温泉に行くし、みんなにはカラスの行水とかなんとか言われてっけど、それに友達はいっぱいできたんだ。みんないいやつなんだ。それからとととにかく母ちゃんの言ったこと全部うまくいってねえけど、そこそこ頑張ってんだ。夢だってちゃんとある。俺ってば父ちゃんを越す火影になる。絶対なるからな。あっちで母ちゃんにも伝えてくれ。俺のことは全然心配なんかすんなって。しっかりやってんだって。
わかった。全部しっかり伝えておくよ。
かくして多くの命と甚大な破壊をもたらした第四次忍界大戦は終結した。光となり去った者、残されし者、おのおのの思いが新たなるつながりを生み、忍びの歴史は再び動き出そうとしていた。
โอเค จบไปแล้วนะครับ มหาโลกสงคราม มหาอะไรนะ มหาสงคราม ninja ครั้งที่สี่ จบลงไปแล้ว โอเค เรายังมีภาคสุดท้ายที่จะต้องตามกันอีกนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอจบไว้ก่อน เดี๋ยวจะมาต่อกันภาคสุดท้ายภาคหน้าเนาะ เป็นภาคจบของ Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm โฟร์แล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามมาก ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาพบกันสำหรับวันนี้ต้องขอไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ